ค่ะท่านผู้ชมที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นแปลงถั่วฝักยาวของป้าแม้งนะคะ วันนี้ป้าแม้งพาท่านผู้ชมมาดู มาอัปเดตนะคะ ถั่วฝักยาวของป้าแม้งค่ะ ดู ก็เริ่มได้เ, เก็บลูกกินแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ค่ะ ทยอย เก็บได้นะคะ เก็บกินได้นะคะป้าแมงปลูกแค่สองแปลงค่ะ ปลูกแค่สองแปลงเห็นไหมอันนี้ เราเริ่มกินได้แล้วค่ะ เก็บได้แล้วนะคะ นี่ก็เก็บได้แล้วค่ะ <laughs> ดูดอก ค่ะ ก็ดูแลง่ายๆนะคะ ดูแลง่ายๆ รดน้ำนะคะ รดน้ำพรวนดิน ให้ดินปลูกเพิ่มนะคะ เพื่อเพิ่มสารอาหารให้กับ ถั่วของเรานะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็ ดูแล ให้น้ำอย่างสม่ำเสมอนะคะ ถั่วเขาชอบน้ำอย่างสม่ำเสมอนะคะ ก็ไม่ต้องให้ เจิงน่องนะคะ ให้ชุ่มนะคะ เนี่ยป้าแมงก็เพิ่งจะ พรวนดินแล้วก็ ให้ดินปลูกเพิ่มเข้าไปนะคะ เห็นไหม จะมีพวก เปลือก เปลือกไข่นะคะ ผสมเปลือกไข่เข้าไปด้วยนะคะ จะทำให้เขาสดชื่นเห็นไหม ให้ผล ออกดอกออกผลให้นะคะ เต็มเลยนะคะ ดกค่ะ เห็นไหมนี่ก็ช่อดอกค่ะ โนนก็เอาออกดอกออกให้ผลติดผลเต็มเลย ดูดูผลถั่วค่ะท่านผู้ชม ค่ะก็ ป้าแมงไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงอะไรแต่อย่างใดนะคะ ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลง ค่ะ เห็นไหมก็ดูมดมดต่อย เอ่อมดเดินตาย เอ่อเต็มเลย เดี๋ยวป้าแมง ว่า จะฉีด จะฉีดพ่นด้วยน้ำส้มควันไม้อยู่นะคะ เพื่อไล่มดแมลงค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ คลิปนี้ป้าแมงพาท่านผู้ชมมา อัปเดตถั่วฝักยาวนะคะ เห็นไหม มดไต่ยอดเขานะคะไต่ยอดเขายอดเนี้ย ป้าแมงน่าจะนะใช้ น้ำส้มควันไม้นะคะ มาฉีดพ่นนะคะไล่แมลงป้าแมงเห็นแมลงแล้วก็มดหลายตัวอยู่เห็นไหมคะ น่ะอันนั้นน่ะมดเลยนั่นเห็นไหมคะมดเลย ดู <laughs> วิ่ง นี่ก็ดอก ช่อดอก มันก็ขึ้นเต็มสูงเลยตาม ค้างสูงแค่ไหนก็ขึ้นแค่นั้นเลยนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ป้าด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ